ไอ้นี่แห้งซวย มึงนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลย แต่ถ้ามึงเอาเรื่องของกูไปบอกคนอื่น เราก็เลิกกันไปเลย แล้วลูกต้องเป็นของกู แล้วมึงก็อย่าหวังว่าจะได้เจอลูกอีก พี่ท็อป
เอ้าโก
มาได้ไงครับ
จะออกไปข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิพี่พาเมยมาส่ง เมย ชีวิตคู่อ่ะมันก็ต้องมีปากมีเสียงกันบ้างทะเลาะกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาทำไมแกต้องหนีกลับบ้านด้วยล่ะ ลงมาเถอะ มา โกแกอีกคน น้องสาวพี่อ่ะพี่เลี้ยงโตมาเองกับมือพี่รู้จักนิสัยแกดี ตอนอยู่บ้านอ่ะ แกก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ แต่การใช้ชีวิตคู่อ่ะมีอะไรค่อยๆปรับความเข้าใจกันดีๆ
ผมรู้แต่น้องสาวพี่อะเวลาทะเลาะกันอะก็ชอบหนีกลับบ้านตลอดพี่จะให้ผมทำไงอะ
เมย แกอีกคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เลิกทำนิสัยเด็กๆสักที การใช้ชีวิตคู่อ่ะรักและเข้าใจกันอ่ะสำคัญที่สุด ไปไปหาพี่โกเขาเถอะ
โอ๊ย
แกเป็นอะไรอ่ะ ไหน นี่ใครทำแก ฉันถามว่าใครทำแก แกมานี่ ไอ้โกใช่ไหมไอ้โกทำร้ายเมยใช่ไหม
มันไม่ใช่นะครับพี่มันไม่ใช่อย่างนั้น พี่ท็อปคือพี่ท็อปคือผมไม่ได้ทำร้ายเมยนะพี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ไอ้เลว กูก็ว่าทำไมน้องสาวกูทะเลาะกับมึงแต่ละทีต้องถึงกับหนีกลับบ้าน ที่แท้มึงถึงกับลงมือทำร้ายน้องกูเลยเหรอ
พี่มันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นกันพี่ คือผมไม่ได้ทำพี่
ล้อเล่น นี่เหรอเรื่องล้อเล่นของมึงอะฮะ นี่เหรอ เมย ทำไมมันถึงทำร้ายน้องขนาดนี้ บอกมาสิ ทำไมถึงตีน้องขนาดนี้
เวลาที่เขาอารมณ์เสียมาจากข้างนอก พอกลับมาถึงบ้าน เขาก็ทำร้ายเมย ใช้เข็มขัดฟาดเมย
ไอ้นี่แห้งซวย มึงนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลย แต่ถ้ามึงเอาเรื่องของกูไปบอกคนอื่น เราก็เลิกกันไปเลย แล้วลูกต้องเป็นของกู แล้วมึงก็อย่าหวังว่าจะได้เจอลูกอีก
ใช้เข็มขัดฟาดเมย ใช้ทั้งไม้แขวนเสื้อตีเมย
เสื้อแค่นี้มึงก็ซักไม่สะอาดมึงมันไม่ได้เรื่องจริงเลย
พี่กูเจ็บ เขาทำเหมือนเมยเป็นที่รองรับอารมณ์ของเขาอะพี่ เขาทำร้ายเมย ในส่วนที่คนอื่นมองไม่เห็น เราให้เมยใส่เสื้อผ้าปิดรอยพวกนี้ไว้อะพี่
ไอ้เลว กูเกือบพาน้องกูกลับมาตกนรกอีกครั้ง
เขาแต่งงานเข้าบ้านผมแล้วเขาเป็นของผม ผมจะทำอะไรก็ได้ พี่เป็นคนนอกยุ่งอะไรด้วยวะ
มึงจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ มึงไม่เห็นหัวกูเลยใช่ไหมฮะ กูคิดมาตลอดว่าพวกมึงทะเลาะกันก็แค่เรื่องเล็กน้อยแต่กูนึกไม่ถึงว่ามึงจะทำร้ายน้องกูขนาดนี้
เมย มึงยังอยากเจอลูกอยู่ไหม
พี่ท็อป เขาขู่เมยว่าถ้าเลิกกับเขา เขาจะไม่ให้เมยเจอหน้าลูกอีก
เมย ทำไมแกโง่ขนาดนี้ ถ้าพี่ไม่มาเห็นกับตา แกปิดบังพี่อีกนานแค่ไหน มันทำกับแกขนาดนี้ พี่คิดว่ามันไม่หยุดทำแค่นี้ เดี๋ยวมันก็มีครั้งต่อไป แกเป็นน้องพี่พี่รู้ว่าแกเป็นห่วงลูก แต่แกไม่สมควรจะทำเพื่อลูกจนเอาตัวเองมาทรมานขนาดนี้ กูจะบอกมึงนะ สมองของคนที่เรียกตัวเองว่าลูกผู้ชายอ่ะคือเอาไว้คิดหาเงินเลี้ยงดูคนที่ตัวเองรัก ไม่ใช่คิดแต่หาเรื่อง หรือรังแกแฟนของตัวเอง มึงทำอะไรมึงอย่าคิดว่าใครไม่รู้ มึงไปโมโหมาข้างนอก แล้วมันลงที่น้องกูเหรอฮะ โอ้ย ไปไม่กลับบ้าน
คือ
เรื่องลูกแกแกไม่ต้องเป็นห่วง เราไปรับลูกแกตอนนี้แหละ ต่อไปขอแค่มีพี่อยู่ใครก็ไม่สามารถรังแกแกได้ พี่จะดูแลแกเอง น้องของกูมึงอย่าคิดว่ามึงจะรังแกได้ง่ายๆ เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย